ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของตุ๊กตาสาวน้อยล้องชาน
ดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องของตุ๊กตาสาวน้อยลองซานอีกแล้ว ช่องเก่าช่องเดิมและไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร เพราะว่าเราเลิศค่ะ ไม่เลิศธรรมดานะคะ เลิศจนแบบ <laughs> ลงไม่ได้ คือทุกคน จะบอกเลยนะคะว่า คำถามที่ เอฟ ซี ถามน้องตุ๊กมาจากตั้งนานแล้วจนมาถึงวันนี้ เอฟ ซี ก็ยังถามอยู่บ่อยๆครั้งนะคะ คือเมื่อไหร่น้องตุ๊กจะ สัมภาษณ์พ่อกับแม่ร่วมกันนั่นเอง คือน้องตุ๊กก็อยากสัมภาษณ์อยู่นะคะ แต่ว่าน้องตุ๊กยังหาเวลานั้นไม่ได้ เพราะว่า ทีแรกน้องตุ๊กว่าจะสัมภาษณ์พ่อกับแม่เมื่อวานนี้ แต่ว่า พ่อน้องตุ๊กได้ไปปลูกยางอยู่ อยู่อ่า อยู่เขตพุ่นเนาะทุกคน อยู่ไสสมบูรณ์ ไปปลูกยางช่วยพ่อลุงเนาะ ทีแรกน้องตุ๊กก็ว่าจะไป แต่ว่า น้องตุ๊กบ่มีเวลา มื้อนั้นก็เป็นวันเกิดหมู่แน่ น้องตุ๊กก็เลยบ่ได้ไปเลยเนาะ ก็เสียดาย เสียดายโอกาส <laughs> อยากไป อยากไปถ่ายคลิปอยู่ไสสมบูรณ์เนาะ เพราะว่าน้องตุ๊กก็บ่เคยไปจักเทื่อ แต่ว่า กุ๊กกิ๊กได้ไปเนาะ ก็ฝากทุกคนไปเบิ่งช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยร้องซานเด้อ ไปมีพ่อกุ๊กกิ๊ก แล้วก็บิ๊ก แล้วก็พ่อน้องตุ๊กเนาะ ส่วนอายน้องตุ๊กหันได้อยู่เฮือน เพราะว่าถ้าผู้ชายผู้หนึ่งไปก็ต้องมีผู้ชายผู้หนึ่งที่อยู่เฮือน นะ แล้วแม่กุ๊กกิ๊กก็อยู่กับแม่ตุสีแล้วก็เบอร์ดี้ น้องตุ๊กก็บ่ได้ไปทุกคน เพราะว่าคาไปวันเกิดบูแน่เนาะ คือทุกคนน้องตุ๊กดีใจดีใจทุกคน เพราะว่าคลิปนั้นเนาะน้องตุ๊ก คลิปที่สัมภาษณ์พ่อเนาะ ซึ่งมัน แป๊บเดียวเองเนาะ มันได้ตั้งว่า แปดหมื่นคนทุกคน ป้าน้องตุ๊กแบบ ดีใจสุดๆเลยเนาะ ฮอตแปดหมื่น สัมภาษณ์แม่ยังบ่หลายเท่าสัมภาษณ์พ่อเนาะ น้องตุ๊กกะ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกอยู่เนาะว่าให้น้องตุ๊กหันให้เอาอ้ายมาเป็นพระเอกซอง คือเอยอู้เนาะ เอยอู้ก็มีไอ้ต้นเป็นพระเอกซองแล้วน้องตุ๊กดิ แล้วบอกให้น้องตุ๊กหันเอาอ้ายมาเป็นพระเอกซองกะโอเคได้เลยทุกคน แต่ว่าน้องตุ๊กอยากออกไปถ่ายอยู่หม้องอื่นให้ทุกคนเบิ่ง แต่ว่าฝนตกทุกคน ฝนตกตลอดเลยทุกมื้อเลยก็เลยบ่ได้ไปทางอันตรายทางมื่นทางก็บ่ได้ดีอันเด้อ แล้ว ฝนตกตลอดจังซี่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้ดำนาเร็วๆนี้เนาะ เพราะว่าเขากาน้องตุ๊กกะใหญ่มันยาวแล้วแล้วก็มันจะอ่า ที่ว่าจังเด้อเนาะแบบ มันแก่แล้วทุกคนเขากาแก่แล้วแบบมันตกแบบเป็นเมนมึกๆเรื่องมึกๆสีส้มติดอยู่ใบหั้นนะทุกคน นั่นแหละมันเป็นเมน <laughs> มันเป็นโอ้โหสิว่าเนาะก็เลยว่ามันเป็นเมนใส่ใบเข้าหั้นนะ ก็เลยมันเริ่มจะแก่แล้วเนาะ ถ้าฝนตกมาอีกประมาณ สองสามมื้อนี่ก็น่าจะ ได้ดำนาแหละ ได้ลงมือดำนา อืมทุกคน อีกไม่นานแล้วก็ถึงวันเกิดน้องตุ๊กแล้วนะคะ ก็คือวันที่ สิบสาม ใกล้จะมาถึงนี้ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบ วันนี้เป็นวันที่สิบเนาะทุกคน วันที่สิบแม่นละ เพราะว่าไปวันเกิดซาร่าวันที่เก้า แล้วมื้อนี้เป็นวันที่สิบ ก็น้องตุ๊กเองก็อยากเล่าเรื่องราวของพ่อกับแม่เนาะ แต่ว่าถ้าให้น้องตุ๊กเล่าไปนี่มันน่าจะบ่เข้าใจกันปานใด ก็อยากให้พ่อกับแม่เพิ่นมาอธิบายแล้วก็เว้ากันเองเนาะ น่าจะดีกว่าให้น้องตุ๊กเว้าให้เพิ่นสองคนได้อธิบายร่วมกันเนาะ คือตอนนั้นคลิปแม่ น้องตุ๊กกับแม่ ตอนนั้นแล้วก็คลิปต่อมาก็น้องตุ๊กกับพ่อเนาะ ก็คือว่ายอดวิวไปได้ดีเนาะ เพราะว่า เอฟ ซี น่าจะมักพ่อกับแม่น้องตุ๊กมักเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่เคยไปอยู่ประเทศไทยมาก่อน ซึ่งน้องตุ๊กเองก็เคยไปแต่ก็บ่มีความทรงจำมาเด้อหลายทุกคน เพราะว่ายังน้อยแน่ แล้วก็มีแต่เอื้อยอู้กับอ้ายเนาะที่ไปแล้วมีความทรงจำหลาย เพราะว่าเพิ่นผู้ใหญ่แล้วก็อ่ามีความทรงจำได้ดี ก็น้องตุ๊กเองคือบ่มีอันใดเลยทุกคน อยากสัมภาษณ์พ่อกับแม่ให้เพิ่นเว้าชัดเจนเลยเนาะว่าให้สัมภาษณ์แบบใดทุกคนก็บ่รู้สิสัมภาษณ์แล้วบ่รู้สิถามเพิ่นว่าจั่งใดเนาะ เพราะว่าสิ่งที่เราอยากรู้อยากถามเราก็ถามได้หมดละ มีแต่ เอฟ ซี ไผอยากถามหยังก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เนาะ แล้วน้องตุ๊กจะเอาคำถามที่ เอฟ ซี ถามมา น้องตุ๊กก็จะไปถามพ่อกับแม่ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยจากคำถามที่ เอฟ ซี ถามมาเนาะ สิ่งที่น้องตุ๊กสิ่งที่ เอฟ ซี ถามมาแต่ละคนคำถามที่มันเป็นคำถามที่เราควรตอบน้องตุ๊กก็จะขอตอบเด้อ คำถามที่น้องตุ๊กแบบบ่ได้เว้าออกคลิปเวลาที่ เอฟ ซี ถามมาแล้วแบบบางคำถามที่น้องตุ๊กบ่ได้ออกมาตอบนี่เนาะ น้องตุ๊กก็จะตอบนำนำตอบนำคอมเมนต์เลยกะถ้าคำถามใดที่มันยืดยาวแบบคำถามใดที่ถามมาแล้วคำตอบมันจะยาวๆอะนะ ตอบยากหน่อยหนึ่งค่ะ น้องตุ๊กก็จะมาออกมาตอบทางคลิปเนาะ เพื่อเวลาน้องตุ๊กเว้าไปเพื่อที่จะให้ เอฟ ซี เข้าใจ ถ้าว่าเราเว้านำการสื่อสารในทางพิมพ์ มันจะเฮ็ดให้เราบ่ค่อยเข้าใจเนาะ เฮ็ดให้คนที่ถามมาหั้นบ่ค่อยเข้าใจ แต่ว่าน้องตุ๊กตอบมาแล้วน้องตุ๊กเข้าใจตัวเอง น้องตุ๊กจึงตอบออกไป แต่ว่าอ่าคนที่ถามมาอาจจะบ่เข้าใจนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาอ่าไอ้ถามกันเลย คือ เอฟ ซี มันถามน้องตุ๊กมาว่าอ่าถามว่าอ่าภาคใต้อยู่แขวงใด อันนี้บ่แม่นมันบ่ได้อยู่อะเนาะ คือภาคใต้มีแค่อ่าเท่าไหร่ภาคใต้มีสี่แขวงทุกคน มีแขวงสะหวันนะเขต จำปาสัก เซกอง แล้วก็อัตตปือ มีสี่แขวงเนาะ นั่นแหละ มันมันบ่แม่นว่าภาคใต้อยู่แขวงใด มีแต่ภาคใต้มีแขวงใดแด่เนาะ มันแปลความหมายแบบนี้ แล้วก็ ที่น้องตุ๊กอาศัยอยู่นี่ก็คือน้องตุ๊กอยู่ภาคกลางทุกคน ภาคกลางอยู่แขวงอ่า อยู่หยังก็ ภาคกลางอยู่ภาคกลางอยู่แขวง ไซสมบูรณ์เนาะ อยู่แขวงไซสมบูรณ์ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นชื่อแขวงเวียงจันทน์เนาะแต่ก่อนแม่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้แยกมากลายเป็นแขวงไซสมบูรณ์ ก็เลย ได้น้องตุ๊กอยู่แขวงไซสมบูรณ์เนาะน้องตุ๊กอยู่ภาคกลางเด้อบ่ได้อยู่ภาคเหนือบ่ได้อยู่ภาคอ่า บ่ได้อยู่ภาคเหนือบ่ได้อยู่ภาคใต้แต่ว่าน้องตุ๊กอยู่ภาคกลางนั่นเอง อยู่ประเทศลาวนี่ก็มีภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคใต้เนาะ นี่ก็เป็นอีกคำถามหนึ่งที่ เอฟ ซี ถามมาแล้วน้องตุ๊ก บ่ฮู้สิตอบนำคอมเมนต์เนาะก็เลยจะขอตอบนำคลิปแบบนี้ เพื่อ เอฟ ซี จะเข้าใจง่ายขึ้น ก็ถ้าไผมีคำถามยังค้างคาใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้ แน่นอนทุกคนน้องตุ๊กบอกมื้อนี้กับมื้ออื่นแหละทุกคนน้องพอน้องตุ๊กกลับมาจากการไปปลูกยางช่วยพ่อลุงมาแล้วน้องตุ๊กก็จะ ขอยืมตัวพ่อกับแม่เนาะเพื่อที่จะมาออกคลิปออกช่องน้องตุ๊กนี่แหละ อยากให้เพิ่นสองคนได้อธิบายแล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งสองคนเนาะอันนี้ให้น้องบึ <laughs> คือน้องตุ๊กไปถามพ่อแล้วก็คลิปหนึ่งถามแม่คลิปหนึ่งเป็นให้ เอฟ ซี บ่เข้าใจก็เลยอยากจะมาถามเพิ่นสองคนสองคนเนาะรวมตัวกันแล้วก็ให้เว้าออกมาเนาะว่า เป็นจั่งใดให้เพิ่นเว้ากันเอง ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปเด้อห้ามพลาดเด้อแน่นอนคลิปนี้คลิปสั้น แต่ว่า มันสำคัญสำหรับทุกคนที่ตั้งคำถามมาถามน้องตุ๊กแล้วก็การรอคอยของทุกคนที่พร้อมที่จะให้พ่อแม่น้องตุ๊กมาลมกันเนาะ และก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกๆคนจะให้กำลังใจน้องตุ๊กตลอดเด้อ คือน้องตุ๊กพิมพ์ภาษาไทยผิดนะทุกคนน้องตุ๊กอาจจะมันสระบ่คือกัน แบบมันบ่คือกันน้องตุ๊กก็เรียนเบิ่งนำ YouTube หลายเนาะทุกคน เอฟ ซี ก็เข้ามาคอมเมนต์มาให้น้องตุ๊กไปดู YouTube นะเรียนเกี่ยวกับภาษาไทยให้เยอะๆมากๆ แล้วก็จะเก่งเอง คือน้องตุ๊กก็เข้าไปเรียนแล้วทุกคนแต่ว่ามัน มันภาษาลาวกับภาษาไทยมันก็คือกันได้แล้วก็บ่คือกันแด่เนาะก็เลยเฮ็ดให้น้องตุ๊ก บ่ค่อยเก่งภาษาไทยปานใดเพราะว่าน้องตุ๊กเกิดอยู่ประเทศลาวบ่ได้เกิดอยู่ประเทศไทยเนาะ แม้นอยู่ว่าพ่อเป็นไทยเนาะแต่ว่าน้องตุ๊กเกิดอยู่ประเทศลาว บ่ได้เกิดอยู่ประเทศไทยเนาะถ้ามีโอกาสก็อยากไปไทยแต่ว่าน้องตุ๊กเคยไปไทยมาก่อนแล้วเด้อแต่ว่า ถ้าบ่มีโควิดนี่น้องตุ๊กก็จะกลับไปไทยเนาะแต่ว่าตอนนี้อยู่ไทยก็โควิดหลายหลายทุกคนก็ให้ เอฟ ซี แต่ละคนเนาะโอ้ดูแลตัวเองเด้อทุกคนน้องตุ๊กย้าน เอฟ ซี ทุกๆคน ย้านติดโควิดแล้วอุ๊ย ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กก็มักเบิ่งข่าวสารอยู่ไทยของไทยคือกันเนาะเพราะว่ามักเบิ่งโทรศัพท์แบบคนแชร์มาหรือว่าเข้า YouTube เบิ่งหั้นนะเบิ่งแล้วคนติดคนติดเชื้อโควิดอยู่ไทยนี่แบบ มื้อหนึ่งแบบป้าหลายคนขนาดเลยเนาะ คืออยู่ลาวยังบ่บ่ได้ขนาดนั้นอยู่ลาวบ่ได้อ่าบ่ได้เป็นได้หลายเนาะแต่ว่าอยู่ไทยนี่คือว่าขึ้นหลายขนาดทุกคนคนติดเชื้อโควิดกะ เอฟ ซี ดูแลตัวเองดีๆเด้อน้องตุ๊กก็เป็นห่วงเนาะเป็นห่วงจากใจน้องตุ๊กแท้ๆเนาะก็ดูแลตัวเองดีๆเด้อทุกคน ก็ โอเคคลิปนี้น้องตุ๊กก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้อาจจะบ่ได้ถ่ายบรรยากาศอันเดิมให้ทุกคนเบิ่งเนาะเพราะว่าฝนตกอันเดิมมันฟ้ามืดอยู่นอกก็บ่ค่อยงามเนาะ ก็มันบ่งามก็เลยบ่อยากถ่ายให้เบิ่งเนาะถ้าฟ้างามงามจึงออกไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง ก็คลิปนี้ตุ๊กขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตัวคลิปต่อไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย